โอ้ โอละนอ ฟ้าเอ๋ยฟ้าห้องหวนจังแม่นหมอแค้นมวนในอกในใจ เห็นหมอลำไข่ไข่ลำกาลำกันให้เพิ่นศูนย์เพิ่นสันเข้ามาใส่ดีดีแค้นบ่ตีบ่สัตว์บ่ต้องมัดแขนขาให้ถีบมาเตะมามัดสอยมัดหุกนี่ลูกรวบคือไฟ แค้นบ่เฮ็ดจังใดดอกสิรับตาเฉยให้เพิ่นลึงเพิ่นเคยมัดศอกมัดเข่ากำแต่ข้องูเห่าดอกหมอบอยู่เตเซกระโดดปูบมาเตจังสีบูหยี่หูเหี่ยวเพิ่นลง หาน โอ้ย นอ ลาเอ้ย สวยแล้ว ละแม่นว่าเด้อนายจังว่าฟังเด้อเจ้าฟังเอาทุกทานขึ้นคำว่าอีสานติดลำโขงแม่น้ำมาตั้งแต่นั้นอีสานแปลว่าด้านแดนด้านเศร้ากลัวไผ่เอาตู่หมาถึงบ่กลัวทั้งขายบ่กลัวตายอึดเข่าขอกินได้ง่ายตกอีสานสาบายตกบันไดกะแล้วแนวเสือหมู่คนแล้วยังเป็นบอนพ้นจากหมู่ศัตรูบ่ทำลายบุคคลต่างแดนไก่บ้านให้อาหารให้เข่าเฮือนนอนบอนอยู่คอยซอยสู้รับตอนคนนั้นทั่วไปคนอีสานนั่นใดถือเมตตาธรรมถือยังทำสัทธาบุลวงขืนของเขาเขารบยังผู้เฒ่าเห็นใจคนแก่มีจิตใจเพื่อแผ่เสียสละทุกด้านการสร้างสุวรรณอีสานนั่นก็เป็นทินสุขาแดนหัวใจพัฒนาวัตถุบ่มีลาการศึกษากำลังก้าวจนประทานถูกแห่งกำลังใดตักแต่งเท่าอีสานบ่เว้าบ่เคยเว้าจังใดอีสานได้เป็นเมืองพระเมืองบุญเมืองอุดหนุนคนถูกเบิ่งกันยามให้ บ่ค่อยแรงน้ำใจบ่ค่อยตีค่อยขาลาวีจักบอนบุญบ่ค่อยเดือดร้อนยามฟอนกระมวลใจเดือน11ทำได้บุญออกพรรษาบุญปะโวลาดนากะเหลาพากันสั่งพวกหนุ่มนางเอาห่วงเขาบูซาจุดทูบแข่งเหือแพ้กระมวลซ้ำกำให้ห่างไก่ แล้วยังได้สร้างก่อบุญกฐินจนฮอดเดือน12เพ่งเล่งมาโฮมเต่าเอาบุญล้านกุมเขาเดือนเจียงเดือนนี้บุญเขากำเขาจีบุญมาขะตื่มสอนตอนสายไฟเฮาเดือนที่เขาบุญพาเวสสันดรตอนเวลาสงกรานต์แม่นยามเดือนห้าต่อมาเดือนหกเขาวิสาขาบวชนาคบุญบังไฟกาบมากยังกระสมซื่นซ้ำทำพร้อมบ่เสาเดือนเจ็ดเขาเพิ่นแต่งหดสงหดทั้งองค์สมภารเปลี่ยนจีวรผ้าเดือนแปดมาเลยเข่าพรรษาอีกไหมเดือนเก้าดับกาได้บุญซ้ำส่งผีบุญอันนี้ชื่อว่าประดับดินหยาดกินซุ่มตายเที่ยวใหญ่น้ำหัวเดือนสิบเพ่งบ่กลัวมนทินแนวยากเพิ่นเฮ็ดบุญเข้าสากเพนี้แต่เขาอีสานเว้าแต่ใดจังได้ตั้งชื่อไว้คำว่าเมืองอีสานแดนสำราญสุขใจลื่นไผทั้งสิ้นถือศีลธรรมประจำไว้ในใจทุกทินอีสานนั่นเป็นสื่อทงพระอินทร์เทวดาอยู่เฝ้ารักษาไว้ฝ่ายมารในคัมภีร์กล่าวต้านทัชคาบุเลการเจ็ดตำนานเขียนมาแน่นอนทั้งสิ้นพระญาอินทร์ได้เฝ้าเทวดาทุกหมู่ทภัยกลัวสัตว์ตู่เบิงอีสานทวัดเท้าชาวฟ้าเราหายคนทั้งหลายจำไว้เมืองอีสานเฮืองหงแดนบอนที่ลาดสูงจัญญาทำเลิศเลวใจแก้วแก่นศิลนักคือหินใจแน่นเหนียวดีก่อเกี่ยวเขาว่าลูกเขาเหนียวขู่กระสุดทอนั้นบ่มียานย้อนไผ่สมพ่อควรส่วนได้ไว้ก่อนทอนั้นแล้ว